สวัสดีครับผมมาดูบรรยากาศในบขสสุรินทร์ครับผม โอ้บขสแตกจริงๆครับผมมาดูดิฮะแตกเลยนะคนอย่างเยอะเลยอ่ะนั่งรอรถหลับกันเลยอ่ะ นี่เด็กไปสารคามขอนแก่นนะฮะอย่างเยอะเลยครับผม โอ้ยคนอย่างเยอะเลยครับวันนี้วันที่สองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม มาดูบรรยากาศเด็กมหาลัยเขากลับไปเรียนหนังสือกันอ่ะเด็กมขเด็กสารคามครับผม คนอย่างเยอะเลยฮะโอ้โห บขสแตกครับวันนี้บขสแตก ไปไหนเนาะ ผมรอไปไหนเนาะได้ไปเข้าสอบข้าวสารไปด้วย ไปไหนโคราชโคราชฝั่งโน้นนะพี่ รถไปเมื่อกี้เนี่ยรถกำลังออกจะไปเลยไหมอ่ะโคราชรถมาแล้วเนี่ยวนมาแล้ว รถเขาวนออกมาแล้วอ่ะเอาเอาหิ้วหิ้วของมาเลย พี่เขาไปโคราชทางนี้พี่ทางนี้โคราชน่ะ รถออกมาทางนี้ เนี่ยรถกำลังออกมาพี่วิ่งไปไปดักมันเลยนะ ใช่มันกำลังออกมาวนมาแล้วเนี่ย นี่เขาไปขอนแก่นกัน เห็นไหมนั่นแหละว่างอยู่เออนั่นแหละ ไปรอดักฝั่งนี้พี่ถือถือของไปเลยไปรอดักเลย ไปเลยพี่ก็ไปโคราชทีนี้ไปโคราชไปละ ไปโคราชบรรยากาศนี่เขาไปโคราชเนาะมีข้าวสารด้วยข้าวหอมมะลิ นี่ก็ไปโคราช บรรยากาศการเดินทางครับคนเยอะมากถล่มทลาย ยืนลองนี่ได้พี่ลองนี่แหละ บอกเลยบอกเลย อ่าบอกด้วยไปด้วย ยังว่างอยู่ ว่างไหมอ่ะ มารอเที่ยวหลังไปรอเที่ยวหลัง ไปเที่ยวหลังพี่เที่ยวหลังก็ได้ เที่ยวนี้เต็มแล้วโคราชเต็ม เด็กมหาลัยเนาะไปเที่ยวหลังก็ได้พี่ไปจองตั๋วฝั่งนู้นเที่ยวหลังได้ดอกไม่เป็นไรรถเยอะอยู่โคราช ไปโคราช โอ้อย่างเยอะฮะเด็กมหาลัยกลับไปเรียนหนังสือกันนะผม หลังปีใหม่แล้วกลับบ้านเรียนหนังสือกัน อ๋อ ดูบรรยากาศเด็กสารคามเด็กมขเด็กมหาลัยฮะเด็กนิสิตนักศึกษาเดินทางกลับบ้านกัน แตกครับผมบขสแตกวันนี้ อ๋ออย่างเยอะล้นหลามเลยครับผมอย่างเยอะเลยอ่ะบขสสุรินทร์ครับบรรยากาศในบขสคึกคักมาก บรรยากาศเดินทางครับประมาณเที่ยงเที่ยงผมเที่ยงนะฮะตอนนี้เที่ยงเด็กมหาลัยเดินทางกลับมหาลัยไปเรียนหนังสือกัน อ๋อ